เจและพิมพ์เป็นคู่รักที่ชอบการผจญภัย และครั้งนี้พวกเขาตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ในจังหวัดห่างไกลจากเมืองหลวง หลังจากที่เจได้ยินมาจากเพื่อนคนหนึ่งว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้มีความเงียบสงบ และธรรมชาติที่สวยงาม จึงคิดว่าเป็นโอกาสดีที่ทั้งคู่จะได้พักผ่อนจากชีวิตที่เร่งรีบในเมือง เมื่อทั้งสองมาถึงหมู่บ้านในตอนเย็นแสงแดด เริ่มร่วงหล่นไปเบื้องหลังภูเขาหมู่บ้านเงียบสงบ และดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเก่าแก่ และยังมีสถาปัตยกรรมที่เรียบง่ายพิมพ์รู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาดแม้จะดูสวยงามแต่ก็ไม่ค่อยมีคนเดินไปมาขณะเดินผ่านร้านขายของชำเลยได้ยินเสียงคนแก่ในหมู่บ้านพูดกันเบาๆ อย่าไปใกล้ป่าด้านนู้นนะ มันเป็นที่หวงห้ามใครเข้าไปก็ไม่มีใครกลับมาเหมือนเดิมเจไม่สนใจคำเตือนของคนในหมู่บ้านสังเกตเห็นพิมพ์ที่แสดงท่าทางขัดแย้งอยู่เล็กน้อยแต่เขาก็ปลอบว่า พวกเขาคงแค่กลัวกันไปเองไม่มีอะไรหรอก ป่านี้น่าจะสวยมาก คำเตือนจากคนในหมู่บ้านยังคงก้องอยู่ในหูพิมพ์แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาเธอแค่ยิ้มบางๆ ให้เจก่อนที่ทั้งคู่จะเดินไปตามเส้นทางที่คนในหมู่บ้านเตือนให้อยู่ห่างๆแต่เจก็ยืนยันว่าพวกเขาจะไปเดินในป่าที่ยังไม่เคยมีใครกล้าเข้าไปในเขตหวงห้ามแห่งนั้น พอถึงเวลาเย็นทั้งสองก็เดินตามเส้นทางเล็กๆจนถึงจุดเริ่มต้นของป่าสายลมเย็นๆพัดผ่านใบไม้ท่ามกลางความเงียบสงัดแต่แล้วเจรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งแฝงตัวอยู่ในอากาศความรู้สึกแปลกๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ที่นี่มันดูมืดชอบกลนักพิมพ์พูดเบาๆสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ไม่คุ้นเคยแต่เจแค่หัวเราะและบอกว่านั่นแหละความน่าตื่นเต้นไง ทั้งคู่เดินเข้าไปลึกขึ้นในป่าเงียบสงัดรอบตัวสายตาของพิมพ์เริ่มไม่สบายใจแต่เจก็ไม่สนใจจนกระทั่งเมื่อเดินลึกเข้าไปมากกว่านี้ทั้งสองก็พบกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในบรรยากาศของป่าราวกับว่าอากาศเย็นลงผิดปกติและเสียงของธรรมชาติที่คุ้นเคยก็เริ่มหายไป พิมพ์พูดเสียงเบาเจฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่รอบตัว เจหันไปยิ้มให้เธออย่ากลัวไปเลยนะเราแค่เดินสำรวจเองแต่ในความมืดของป่าเจกลับได้ยินเสียงกระซิบที่ไม่คุ้นเคยเหมือนเสียงบางสิ่งกำลังตามหลังพวกเขาอย่างเงียบๆจนกระทั่งเขาหยุดเดินและหันไปมองแต่ก็ไม่พบอะไร ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อพิมพ์เริ่มพูดถึงเรื่องแปลกๆที่เธอเห็นในความมืดเจ ฉันเห็นบางอย่างมันเหมือนเงา แต่ไม่เหมือนคนเลย เจสะดุ้งตกใจเล็กน้อย อย่าคิดมากเลย เราแค่จินตนาการไปเอง แต่สิ่งที่ทั้งคู่ไม่รู้ก็คือว่าพวกเขากำลังเดินเข้าไปสู่จุดที่ไม่สามารถย้อนกลับได้แล้ว หลังจากที่เดินต่อไปอีกสักพักเจเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่หนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆบางครั้งก็มีเสียงกระซิบเบาๆลอยมาในอากาศเหมือนจะมีใครอยู่ใกล้ๆแต่เมื่อหันไปมองก็ไม่มีอะไรพิมพ์เดินตามหลังเขามาอย่างเงียบๆแม้จะยังไม่พูดอะไรแต่ท่าทางของเธอก็บ่งบอกถึงความไม่สบายใจ เจพิมพ์เริ่มพูดเสียงเบา เราควรกลับกันเถอะมันเริ่มแปลกๆแล้ว เจหันมามองเธอและยิ้มปลอบอย่ากลัวไปเลยนะพิมพ์นี่แค่ป่าธรรมดาไม่มีอะไรหรอก แต่เมื่อเขาพูดจบราวกับมีเสียงแปลกๆดังขึ้นจากป่าลึกเสียงเหมือนการเดินของใครบางคน ที่ไม่สามารถมองเห็นได้เจรู้สึกว่ามันไม่ได้มาจากสัตว์ธรรมดาแต่เป็นเสียงที่ลึกลับ และไม่มีคำอธิบาย พิมพ์เธอได้ยินไหมเจถามในเสียงต่ำพิมพ์พยักหน้าเล็กน้อยได้ยินฉันก็ได้ยิน แต่ก่อนที่พิมพ์จะพูดอะไรต่อเสียงแปลกๆก็หายไปเหมือนกับกลายเป็นความเงียบสงบอีกครั้ง ทั้งสองเดินต่อไปเรื่อยๆจนเริ่มมองเห็นเงาของต้นไม้ที่ดูแปลกตาบางต้นดูเหมือนมีรูปร่างผิดปกติพิมพ์รู้สึกว่าตัวเองเริ่มมึนงง และไม่สามารถมองเห็นทิศทางที่แน่ชัดได้ทั้งๆที่เธอพยายามตั้งใจตามเจไป เจมันเริ่มไม่ดีแล้วฉันรู้สึกเหมือนบางอย่างกำลังจับตามองเราอยู่พิมพ์พูดด้วยเสียงที่สั่นเครือ เจหยุดเดินและหันไปมองหน้าเธอ ไม่ต้องกลัวหรอกพิมพ์เราแค่หลงทางไปหน่อยเดียวก็ออกมาได้ แต่พิมพ์ไม่ตอบเธอยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นใบหน้าของเธอซีดลงอย่างเห็นได้ชัดสายตาของเธอจดจ้องไปที่อะไรบางอย่างที่อยู่ลึกในป่า พิมพ์พิมพ์เจเรียกชื่อเธอเสียงดังแต่เธอก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้นราวกับไม่รับรู้เสียงของเขา เขารีบเดินเข้าไปหาพิมพ์และจับแขนเธอเบาๆแต่พิมพ์สะดุ้ง และหันมาเหมือนจะตกใจเมื่อเจเห็นหน้าของเธอใบหน้าของพิมพ์เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนดวงตาของเธอเบิกกว้างและมองไปข้างหน้าอย่างหวาดกลัว เจมันอยู่ข้างหลังเราพิมพ์พึมพำเสียงเบา เจหันไปตามทิศทางที่พิมพ์ชี้ไปแต่เมื่อเขาหันกลับมามองทุกอย่างก็เงียบสงัดไม่มีอะไรเลยราวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเขาหายไป แต่พิมพ์เริ่มพูดอย่างร้อนรน มันกำลังมาหาเรา เราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ เจยังคงพยายามทำใจให้สงบแต่ในใจของเขากลับรู้สึกถึงบางสิ่ง ที่ผิดปกติ และในขณะที่เขากำลังจะหันไปบอกพิมพ์ว่าให้เดินตามเขาไปเขาก็เห็นมันเงาของอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวไปตามต้นไม้ในมุมมองของเขาเสียงฝีเท้าดังก้องเข้ามาในหูเขา พิมพ์เริ่มร้องออกมาเจ มันอยู่ข้างหลังเรา เจหันไปดูอีกครั้งทันทีและครั้งนี้เขาเห็นมันชัดเจน เงามืดๆบางอย่างเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในท่ามกลางต้นไม้ความรู้สึกเย็นเยือกเหมือนถูกเงื้อมมือของวิญญาณลึกลับจับจ้อง เราไม่ปลอดภัยแล้ว เจตะโกนขณะพยายามลากพิมพ์ให้รีบกลับไปยังหมู่บ้าน แต่ทุกอย่างก็เริ่มหมุนวนรอบตัวทั้งคู่เริ่มมืดลงเหมือนกับว่าป่ากำลังปิดล้อม พวกเขาพิมพ์ล้มลงกับพื้นขาทั้งสองข้างอ่อนแรงลงอย่างไม่มีสาเหตุ เจร้องเรียกชื่อเธอแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับจากพิมพ์เธอเริ่มมีอาการแปลกๆเหมือนจะหลับตลอดเวลาแม้ว่าจะพยายามปลุกเธออย่างสุดแรง พิมพ์ตื่นสิอย่าทิ้งฉันไปเจร้องเสียงดัง แต่สิ่งที่ตอบกลับกลับมาคือแค่เสียงกระซิบจากป่าที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆพิมพ์พิมพ์พิมพ์ เจพยายามสะกดใจตัวเอง ให้สงบขณะที่ยืนอยู่ในป่าอันมืดมิดร่างของพิมพ์ที่ล้มลงกับพื้นทำให้เขารู้สึกเหมือนกับมีบางอย่างหนักหน่วงทับอยู่บนอกเขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาพยายามโทรขอความช่วยเหลือแต่มันก็ไม่มีสัญญาณเขาหันมามองพิมพ์อีกครั้งสภาพของเธอเหมือนจะไม่ดีขึ้นเลยเธอยังคงนอนนิ่งอยู่บนพื้นดวงตาของเธอปิดสนิทราวกับหลับไปแล้วแต่ก็ยังคงสั่นระริกเหมือนตกอยู่ในฝันร้าย พิมพ์พิมพ์เจเรียกชื่อเธออย่างร้อนรนเขาพยายามเขย่าตัวเธอแต่ร่างของพิมพ์กลับเย็นเฉียบเหมือนกับร่างกายเธอไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว พิมพ์ค่อยๆเปิดตาขึ้นและในครั้งนี้ดวงตาของเธอไม่ได้เหมือนเดิม มันเบิกกว้างผิดปกติจนเจต้องถอยหลังออกไปเล็กน้อยพิมพ์ยิ้มออกมาจากมุมปากอย่างประหลาดรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เจนฉันเห็นมันแล้วพิมพ์พูดด้วยเสียงที่เบาและแหบพร่าราวกับไม่ใช่เสียงของเธอ มันตามเรามาตลอดมันไม่ยอมปล่อยเราไป เจรู้สึกช็อกและหวาดกลัวเขามองไปที่ใบหน้าของพิมพ์เห็นแววตาที่เปลี่ยนไปราวกับว่าผู้หญิงที่เขารักคนนี้ไม่ใช่พิมพ์คนเดิม พิมพ์เธอเป็นอะไรเจถามเสียงสั่น เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม พิมพ์พยักหน้าเบาๆแต่ดวงตาของเธอวูบไหว มันเริ่มแล้วทุกอย่างเริ่มแย่แล้วเจฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง เจรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ผิดปกติในตัวพิมพ์ร่างกายของเธอยังคงเหมือนเดิม แต่ท่าทางและการกระทำของเธอกลับแปลกไปอย่างมาก ดวงตาของเธอไม่สบกับเขาเหมือนเมื่อก่อนข้างในดูเหมือน จะมีกระแสบางอย่างที่ไม่สามารถควบคุมได้ เราต้องกลับไปที่หมู่บ้านพิมพ์ ต้องไปหาหมอผี เจพูดด้วยเสียงตัดสินใจ พิมพ์กระพริบตาเล็กน้อยก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่แปลกประหลาด หมอผีจะช่วยอะไรได้กัน มันจะไม่ช่วยเราหรอกเจ มันอยู่ที่นี่แล้ว ในตัวฉันมัน มันกำลังจะพาเราไป เจรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ลุกขึ้นมาจากภายในท้องขนลุกไปทั่วร่างเมื่อพิมพ์พูดประโยคสุดท้าย มันเหมือนกับเสียงที่ไม่ใช่เสียงของเธอแต่เป็นเสียงของใครบางคนที่อยู่ในตัวเธอ ทันใดนั้นร่างของพิมพ์ลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆแรงดึงดูด ที่ไม่สามารถอธิบายได้ทำให้เจไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ในขณะที่พิมพ์ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้าราวกับมีอะไรบางอย่างดึงดูดเธอไปข้างหน้า พิมพ์อย่าไป เจตะโกนเขาพยายามเข้าไปจับแขนเธอแต่พิมพ์กลับหันมามองเขาด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัว เจ ฉันไม่ใช่พิมพ์อีกแล้ว เธอพูดเสียงเบา จังหวะนั้นเองเจรู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆลูบที่หลังของเขาเขาหันไปมองโดยสัญชาตญาณแต่ก็ไม่เห็นอะไรยกเว้นความมืดสนิทที่อยู่รอบตัวทุกสิ่งรอบข้างเหมือนจะมืดลงและกลายเป็นภาพที่พร่ามัว ในความมืดนั้นเขาได้ยินเสียงหัวเราะต่ำๆและเสียงกระซิบที่ดังขึ้นรอบตัว มันเริ่มแล้ว อย่าหนีเลยเจ พิมพ์ไม่ใช่ของเธออีกแล้ว เจรู้สึกถึงการสูญเสียบางอย่างร่างของพิมพ์ที่เดินไปข้างหน้าราวกับถูกควบคุม ด้วยสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้เขารีบตามไปแต่ยิ่งเดินลึกเข้าไปในป่าความรู้สึกของการหลงทางและความสิ้นหวังก็ยิ่งทวีคูณ พิมพ์กลับมาเถิดเจร้องออกไปเสียงของเขาดังกลบเสียงหัวเราะที่เริ่มดังขึ้น พิมพ์ยังคงเดินต่อไปโดยไม่หันกลับมามองเจต้องตัดสินใจแล้วว่าจะต้องช่วยเธออย่างไร แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เขาเห็นในความมืดนั้น ก็เริ่มชัดเจนขึ้นเป็นเงาของใครบางคนที่ยืนอยู่ท่ามกลางต้นไม้มองมาอย่างเงียบๆ มันเหมือนกับว่าพิมพ์ไม่ใช่คนเดียวที่ต้องการพาเขาไป เจตามพิมพ์ไปในความมืดแม้จะพยายามเรียกชื่อเธออย่างสุดเสียงแต่พิมพ์ก็ไม่ตอบกลับเธอเดินอย่างช้าๆและเหมือนมีบางสิ่งที่ควบคุมร่างกายของเธออยู่บางครั้งเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างตามหลังเขามาอย่างเงียบๆเหมือนกับว่ามีวิญญาณบางอย่างกำลังมองดูเขาอยู่ตลอดเวลา พิมพ์ พิมพ์เจตะโกนเสียงดังขณะที่พยายามจะวิ่งตามไปแต่ทุกครั้งที่เขาก้าวเท้าไปข้างหน้าเขาก็รู้สึกเหมือนว่าแรงของเขาถูกดึงกลับไปเหมือนกับมีบางอย่างพยายามไม่ให้เขาไปต่อ เขาหยุดพักและหันไปมองรอบๆอาจจะเป็นเพราะความมืดที่ปกคลุม หรือความรู้สึกหวาดกลัวที่ทำให้เขารู้สึกได้ถึงสิ่งแปลกประหลาดเขามองเห็นเงาบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในป่าบางทีอาจจะเป็นเพียงแค่ความเคลื่อนไหวของกิ่งไม้ที่ลมพัดแต่เจรู้ดีว่า มันไม่ใช่แค่กิ่งไม้ มันจะพาเราทั้งคู่ไปไหนกัน เจคิดในใจขณะที่ตามหลังพิมพ์ไปอย่างช้าๆ และสิ่งที่เขาเห็นในแสงจันทร์ ที่สลัวๆก็ยิ่งทำให้เขากลัวมากขึ้น ในที่สุดเขาก็เห็นพิมพ์หยุดยืนอยู่หน้าทางเดินแคบๆที่ท่าทางเหมือน จะนำไปยังสถานที่บางแห่ง ที่ไม่คุ้นเคยอข้างทางนั้น เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ และเงาของต้นไม้ที่ดูแปลกประหลาดแม้ในความมืดแต่เขาสามารถเห็นบางอย่างที่เหมือนกับเศษกระดูกสัตว์ที่ถูกทิ้งอยู่ตามพื้นดิน เจไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยพิมพ์เขากลืนน้ำลาย และตัดสินใจเดินไปข้างหน้าหัวใจของเขาหัวใจเต้นรัวจนแทบจะออกมาจากอก พิมพ์พิมพ์หยุดก่อน เจเรียกอีกครั้งและเมื่อเขาเข้าใกล้มากขึ้น เขาก็เห็นว่าพิมพ์กำลังยืนอยู่หน้าผาหินที่สูงชันเธอยืนเงียบๆไม่ขยับ เขารีบวิ่งไปหาพิมพ์และจับแขนเธอไว้แต่ร่างของพิมพ์กลับเย็นจัดและแข็งทื่อเหมือนหิน พิมพ์ พิมพ์ฟื้นตัวมาสิเจตะโกนเสียงดังเขากระชากเธอออกจากการยืนตรงนั้นแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงร่างของพิมพ์เหมือนถูกสะกดเอาไว้ ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงหัวเราะต่ำๆตามมา เสียงนั้นชัดเจนจนเจต้องหันไปมอง มันมาจากร่างเงาที่ยืนอยู่กลางป่ามันเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ตรงนั้น โดยไม่ขยับหรือแม้แต่เคลื่อนไหว แต่มันก็เหมือนกับกำลังมองมาที่เจดวงตาของมันดวงตาที่เหมือนจะแสดงความรู้สึกเย็นชาและไม่น่าไว้ใจ เธอไม่ควรมาเพราะเธอคือส่วนหนึ่งของมันแล้ว เสียงนั้นกระซิบออกมาอย่างช้าๆ เจสะดุ้งตกใจและทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงแรงดึงที่รุนแรงร่างของพิมพ์เหมือนจะลอยออกจากมือของเขาและเข้าไปใกล้กับร่างเงานั้น ไม่พิมพ์เจร้องออกไปเขาพยายามวิ่งไปจับพิมพ์แต่ร่างของเธอเหมือนจะหายไปกับความมืด ในตอนนั้นเขารู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในอากาศเหมือนกับว่าทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหวเขาหันไปเห็นเส้นทางข้างหน้าที่ไม่ใช่เส้นทางที่เขาเคยเดินไป เขายืนอยู่ในที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนมันเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงในเวลาและพื้นที่ภูมิทัศน์รอบตัวเขาเปลี่ยนแปลงไปทันทีเขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ในที่ที่เป็นเหมือนห้องใต้ดินเก่าๆ มีประตูไม้เก่าๆ และกระท่อมที่ถูกทิ้งร้าง นี่มันที่ไหน เจมองไปรอบๆตนเองขณะที่ขนลุกไปทั่วตัวเขารู้สึกได้ถึงสิ่ง ที่ไม่ควรอยู่ที่นี่มันเหมือนกับว่าเขากำลังอยู่ในโลกที่แตกต่างจากโลกที่เขารู้จัก เขาตัดสินใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาต้องหาทางช่วยพิมพ์ให้ได้เจก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นและหวังว่าความกลัวในใจของเขาจะไม่เป็นอุปสรรคในการหาทางออกจากที่นี่ แต่ในขณะที่เขาก้าวเดินไปข้างหน้าเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้งเหมือนมันกำลังเรียกชื่อเขาเจมาที่นี่มาช่วยพิมพ์ เจเดินไปข้างหน้าด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลเขาไม่แน่ใจว่า เขากำลังทำอะไรอยู่หรือตอนนี้เขากำลังยืนอยู่ในโลกจริงๆหรือเป็นเพียงแค่ฝัน หรือคำสาปที่เกิดขึ้นจากป่าลึกที่พวกเขาไปสำรวจเขาก้าวไปทีละก้าวแต่ละย่างก้าวนั้นมันหนักอึ้งเหมือนมีบางสิ่งดึงเขาลงไปในความมืด รอบตัวเขามืดสนิทจนแทบมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากเส้นทางที่ถูกแสงจันทร์เพียงเล็กน้อยส่องผ่านจากรอยแตกของหลังคากระท่อมเก่าๆที่อยู่ข้างหน้าด้านในของกระท่อมดูทึบ และเงียบสงัดเจไม่กล้าที่จะเข้าไปในนั้นแต่นั่นคือที่เดียวที่เขารู้สึกว่าเขาต้องไป พิมพ์เจเรียกเสียงเบาๆเขาไม่แน่ใจว่าเธอจะได้ยินไหมแต่เขาก็หวังว่าเธอจะตอบกลับ ในขณะที่เขายืนอยู่หน้ากระท่อมเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งครั้งนี้มันดังขึ้นกว่าเดิม และเต็มไปด้วยความอาฆาต เธอจะไม่ออกไปจากที่นี่ได้ เจขนลุกจนรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายหยุดไหลเขาหันไปหาทุกทิศทางแต่ก็ไม่เห็นอะไรเขาตัดสินใจยืนอยู่ตรงนั้นราวกับกำลังรอคอยบางสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเขายังคงเรียกชื่อพิมพ์ด้วยเสียงที่หวั่นกลัว พิมพ์ตอบฉันที เจตะโกน ทันใดนั้นเองเสียงหัวเราะเบาๆก็ลอยมาอีกครั้งมันไม่ใช่เสียงของใครคนหนึ่งแต่เป็นเสียงที่ลอยมาจากทุกทิศทางเสียงนั้นก้องกังวานในอากาศราวกับวิญญาณที่อยู่รอบตัวเขากำลังหัวเราะ เธอจะไม่ได้เจอพิมพ์อีกแล้วเจเสียงนั้นพูดกับเขาพิมพ์ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ตอนนี้เธออยู่กับเรา เจรู้สึกถึงการสูญเสียความหวาดกลัวที่ท่วมท้นไปทั่วร่างเขายังไม่อยากยอมแพ้เขายังคิดว่าเขาสามารถช่วยพิมพ์ได้แต่สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้ากลับทำให้เขาต้องสะดุ้ง ร่างของพิมพ์ปรากฏขึ้นตรงหน้าประตูของกระท่อมแต่เธอไม่ได้เดินออกมาด้วยท่าทางที่คุ้นเคยดวงตาของพิมพ์เต็มไปด้วยความว่างเปล่าเธอยิ้มออกมาอย่างหวานเย็นเหมือนกับไม่มีความรู้สึกใดๆในตัว พิมพ์เธอเจเรียกชื่อเธอออกมาอีกครั้งขณะที่หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น พิมพ์หันมามองเขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า และดวงตาที่ไม่มีชีวิตเจฉันต้องไปแล้วฉันไม่สามารถอยู่กับเธอได้อีกต่อไปฉันต้องไปกับพวกมัน เจตะลึงไปชั่วขณะเขายืนไม่มั่นคงเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับวิญญาณของพิมพ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเขาก้าวเข้าไปใกล้เธอด้วยความพยายามที่จะทำให้เธอรับรู้ถึงตัวเขา พิมพ์อย่าทิ้งฉันไป เจร้องเสียงดัง แต่ทันใดนั้นร่างของพิมพ์ก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นเหมือนวิญญาณที่ค่อยๆสลายไปในความมืดดวงตาของเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท และเสียงกระซิบที่ดังขึ้นอีกครั้งก็ดังมาจากที่มืดๆรอบๆตัวเขา พิมพ์ไม่ใช่ของเธอแล้ว ตอนนี้เธอเป็นของเรา เจรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังล่มสลายเขาไม่ได้เจอพิมพ์จริงๆหรือเขากำลังเผชิญกับบางสิ่งที่เกินคำอธิบายเขาเดินถอยหลังกลับไปท่ามกลางความมืดมิดแต่ทิศทางของเขาก็เริ่มคลาดเคลื่อนเส้นทางที่เขาเคยรู้จักกลับกลายเป็นทางที่เต็มไปด้วยความทึบ ในขณะนั้นเองเจได้ยินเสียงจากหลังเขาเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆก้าวใกล้เข้ามา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของพิมพ์แต่มันเหมือนกับเสียงที่มาจากบางสิ่งที่ลึกลับและไม่น่าไว้วางใจ พิมพ์ พิมพ์ ตื่นเถิด เจร้องด้วยเสียงแตกพร่า ทันใดนั้นเองสิ่งที่เขาเห็นคือภาพของพิมพ์ที่ลอยขึ้นจากพื้นร่างของเธอเปลี่ยนแปลงไปดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความว่างเปล่า และดวงตาของเธอเริ่มส่องแสงแดงๆอย่างน่าสะพรึงกลัว เจ เธอจะต้องมาที่นี่กับฉัน พิมพ์พูดด้วยเสียงที่เย็นชาและเจรู้สึกถึงมือเย็นที่แตะที่ไหล่ของเขา เจสะดุ้งและหันไปพบว่าไม่มีอะไรเหลืออีกแล้วทุกอย่างมืดมิดจนเขามองไม่เห็นทางออกของป่าอีกต่อไปเขาทรุดลงกับพื้นเมื่อการเผชิญหน้ากับความมืดและสิ่งลึกลับที่เขาไม่สามารถอธิบายได้มันกำลังเริ่มยึดครองเขา มันจะไม่ปล่อยเราไป เสียงนั้นพูดออกมาเป็นคำสุดท้าย เจหลับตาลงและรู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังจะมืดมิดจนไม่มีทางกลับมา